สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2567 ครับ อัปเดตกันครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ตรวจสอบนะครับในเรื่องของวงเงินคงเหลือ ซึ่งก็รับคืนครับผมนะเงิน e-money เข้าบัตรวันนี้ครับ 23-24 พฤษภาคม ปี 2567 ครับมาอัปเดตกันครับ ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2560 นะฮะที่ผ่านมานั่นคือโครงการเก่า แล้วก็มีวงเงินนะครับในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะวงเล็บ e-money คงเหลือ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 วงเล็บโครงการปัจจุบัน กรมบัญชีกลางครับจะคืนวงเงิน e-money คงเหลือให้แก่กลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ตามแนวทางดังต่อไปนี้นะครับทวนกันนิดนึงนะ 1ครับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็คือผู้ที่ยืนยันตัวตนแล้ว และยังมีชีวิตนะครับจะได้รับการโอนเงิน e-money คืนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 23 คือวันนี้ และวันที่ 24 คือวันพรุ่งนี้นะครับผมนะผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับหรือบัญชีเงินฝากธนาคารตามที่ผู้ที่มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ในหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินนะครับสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นนั่นเองนะนี่ก็ต้องนะครับตรวจสอบตรวจเช็คดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับนะครับในกรณีที่ 2 ก็คือกลุ่มคนผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการลงทะเบียนนะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ วงเล็บครับเฉพาะกรณีผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ และทำการแก้ไขรายการที่โอนไม่สำเร็จ จำนวนเงิน 1 ครั้งนะครับในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 67 หากยังมีรายการที่โอนไม่สำเร็จนะครับก็จะส่งเงินคืนกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะครับ ต่อมาครับผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับให้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 เมษายนที่เคยแจ้งไว้ท่านสามารถไปยืนยันตัวตนนะครับที่นะครับธนาคารกรุงไทยทุกสาขาโดยก็จะทำการโอนเงิน e-money นะครับ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จภายในวันที่ 26 เมษายน ปี 67 ที่ผ่านมาเพื่อที่จะได้รับเงินคืนในวันที่ 23 และ 24 นะครับปี 2567 นะครับทีนี้ในเรื่องของการตรวจสอบนะครับตามที่เราเคยแนะนำและแบ่งปันไปท่านสามารถนะครับเข้าตรวจสอบที่เว็บไซต์ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะครับผมอันนี้ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้โดยต้องเตรียมนะครับบัตรประชาชนนะท่านก็สามารถนะครับระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนใส่ลงไปแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาแจ้งและอัปเดตกันนะครับทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Call Center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร 02 109 2345 นะครับหรือว่า Call Center กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 ครับและข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ www.cgd.go.th นะครับผมนี่ก็เป็นข่าวข้อมูลที่นำมาพูดคุยอัปเดตกันในวันนี้สำหรับในเรื่องของการโอนเงินคงเหลือ e-money วันที่ 23 และ 24 พฤษภาคม ปี 2567 นะครับผมนะท่านไหนเข้าแล้วพิมพ์มาแบ่งปันกันนิดนึงนะครับว่าได้รับเท่าไหร่จำนวนอย่างไรนะฮะอัปเดตกันภาพประมาณนี้สำหรับในส่วนของวันนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ